นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลย ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้หนูด้วยนะ สวัสดีนะคะมา วันนี้ มีรายการหลวงปู่จื่อมาแบ่งปันค่ะพี่ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจให้กันด้วยนะพี่นะ สวัสดีนะคะมา ใครเข้ามาแล้วนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ รายการของวันนี้ หลวงปู่จื่อค่ะพี่ เดี๋ยวหนูมาแบ่งปันให้ ทุกรายการเดี๋ยวหนูจะนำมาประมูลให้หมดเลยนะ มาใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กันมาได้เลยนะคะ กดไลค์กดแชร์มากันได้เลย สวัสดีค่ะมา ID Line เดี๋ยวปักไว้ให้ที่หน้าจอเหมือนเดิมเลยนะคะ ปักไว้ให้แล้วเรียบร้อยมา วันนี้ค่ะพี่ใครเข้ามาแล้ว พูดคุยสอบถามกันมาได้เลย รายการของวันนี้ หลวงปู่จื่อค่ะพี่ เดี๋ยวน้องจะมาเปิดประมูลให้ทั้งหมด วันนี้การันตีเนื้อเงินให้ทั้งหมด3เหรียญนะคะ การันตีเนื้อเงินให้3เหรียญพี่อันนี้เป็นใบรายการนะ ใบรายการจะเป็นรุ่นซับนาคาหลวงปู่จื่อค่ะ หลวงปู่จื่อพันธมุตโตนะคะ รายการนี้การันตีเนื้อเงินให้ทั้งหมด3เหรียญนวะ อันปาก้าเนื้อมหาชนวนค่ะพี่ชุบเงินแล้วก็ชุบทองนะ 3K อันนี้ให้ชมใบรายการกันก่อน ระหว่างรอคนขึ้นนะคะ รายการแบ็คโลเดียมไทเทต่อ9รอบเลี่ยมกรอบทองอุ้ยรายการนี้ มีไทเทต่อ9รอบด้วยพี่ ทองทิพย์ทองแดงทองแดงรมดำนะคะ เลี่ยมกรอบเนี่ยพี่อันนี้หนูต้องแจ้งก่อนเลยนะเลี่ยมกรอบทองเราจะมาลุ้นไปพร้อมกันเพราะว่าน้องก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าลังที่หนูได้มาจะมีเลี่ยมกรอบทองมากี่องค์แต่การันตีให้ว่ามีแน่นอนแต่เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเลี่ยมกรอบทองเราจะได้ทั้งหมดกี่องค์นะคะในลังนี้นะ สวัสดีพี่ๆทั้ง3ท่านด้วยค่ะใครเข้ามาแล้วนะพี่จ๋าวันนี้รายการนี้เลยหลวงปู่จื่อ วันนี้น้องจะมาเปิดประมูลให้ทั้งหมด1รังเลยนะคะพี่นะใครที่เข้ามาแล้วอยากเล่นเดี๋ยวน้องจะเปิดประมูลให้เลยขอรอคนสักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวขอรอคนกันสักนิดนึงนะ มาทุกรายการขอย้ำ หนูจะเปิดประมูลที่150 บาทนะคะจับเวลากติกาการเล่นหนูจะจับเวลาเพียง30วิเท่านั้น 30 วิหมดเวลาหนูปิดเลย ไม่มีการยื้อนะพี่นะ ขอจับเวลาแค่ 30 วิ สวัสดีนะคะ รายการนี้เดี๋ยวให้ชมหน้าพระกันก่อนเปิดประมูลนะ การันตีเนื้อเงินให้ทั้งหมด 3 เหรียญเลี่ยมกรอบทองเลี่ยมกรอบทองต้องบอกว่าเดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมกันว่าเราจะได้ทั้งหมดกี่องค์พี่ในลังนี้น้องยังไม่ทราบเหมือนกัน แต่การันตีให้ว่ามีอ่ะเดี๋ยวให้ชมหน้าพระเลย รายการนี้ซับนาคาหลวงปู่จื่อนะคะพี่ นี่เดี๋ยวน้องให้ชม รายการนี้ให้ชมหน้าพระกันก่อนนี่เหรียญนี้จะเป็น 2K ลงยาจีวรเงินลงยาธงชาติจัดสร้าง 41 เหรียญต่อโค้ด 6 ด้วย รายการนี้นะคะซับนาคาพี่มา วันนี้หนูขอเปิดประมูลนะที่ 150 บาท จับเวลา 30 วิเท่านั้นนะคะพี่นะ ขอเปิดประมูลที่ 150 ใครจะเล่นใส่พารามาได้เลยขอขั้นต่ำไม่มี พี่จะเคาะกันเท่าไหร่เคาะได้เลยนะขอขั้นต่ำไม่มีค่ะ ขอเปิดประมูลที่ 150 บาท เปิดแรกมาได้เลยค่ะ รายการนี้การันตีเนื้อเงินให้ทั้งหมด 3 เหรียญ 150 บาทที่พี่อาร์มขอบพระคุณค่ะพี่ 150 บาทมาที่พี่อาร์มใครจะใส่พี่จ๋ารายการนี้นะเดี๋ยวหนูขอหยิบ กรรไกรสักครู่ รายการนี้ใครจะใส่ใส่ได้เลยนะ การันตีเนื้อเงินให้ 3 เหรียญแล้วก็เลี่ยมกรอบทองด้วย มาหนูขอจับเวลาแค่ 30 วินะคะพี่ใครจะใส่พี่ใส่ได้เลยนะ รายการนี้ 30 วิเท่านั้นนะ ถ้าเนื้อเงินแตกมานะพี่เอ้ยหูย อ่ะรายการนี้ค่ะ เนื้อเงินแตกจริงๆด้วย โอ้โหเนื้อเงินแตกค่ะพี่รายการนี้เนื้อเงินลงยาเขียวใส่พารามาได้เลยค่ะพี่จ๋าเนื้อเงินนะจับเวลา เนื้อเงินแตกพี่อุ้ยใครก็ได้ช่วยน้องเล่นช่วยน้องใส่หน่อย เวลาหมดแล้วด้วย อ่ะมา ขออนุญาต พี่จ๋า ขอบอกก่อนเนื้อเงินนะใครก็ได้ช่วยน้องหน่อย ขออันนี้ขอเลยขอ30 วิไม่ไหวจริงๆ <laughs> รายการแรกมาเนื้อเงินเลขโค้ด12ลงยาเขียวใครอยากได้ใส่พารามาให้น้องได้เลยค่ะพี่ถือว่าช่วยกันแล้วกันนะพี่นะ30 วิเมื่อกี้เปิดมาก็หมดแล้วหมดเวลาแล้วเนื้อเงินแตกค่ะ รายการนี้นำที่พี่อภิเดชนะ 1,000 บาทค่ะพี่ มีใครให้หนูมากกว่า 1,000 บาทไหมคะ มีใครให้น้องมากกว่านี้ไหม โอ้โห ลงยาเขียวสวยๆเลยจ้ะพี่ จัดสร้าง 20 เหรียญนะ จัดสร้างอย่างน้อยเลย จัดสร้างน้อยมาก มีใครให้มากกว่า 1,100 บาทพี่อาร์มไหมคะ 1,100 บาท ขอจับเวลาอีก 30 วินะพี่นะ ขออีก 30 วิ ถ้าหมดนี้คือปิดนะ มา วัดกันไปเลยอะ หมดนี้หนูปิดเลยนะ เนื้อเงินค่ะพี่ การันตี ออกแล้วนะ 1 เหรียญ รายการแรกเลย โอ้โห เนื้อเงินลงยาเขียว ตอนนี้นำที่พี่กิติยา 1,200 บาทค่ะพี่ ตอนนี้ไป 11 วิแล้วนะ ใครจะใส่ใส่มาได้เลย ใส่มาได้เลยพี่ จัดสร้างน้อยมากเลยนะ ทั้งหมด 20 เหรียญเอง 1 ลังจัดสร้างแค่ 20 เหรียญ นาฬิกาดังแล้วเรียบร้อยค่ะพี่ รายการนี้ พี่อาร์ม 5 4 3 2 1 ค่ะพี่ รายการนี้นำที่ 1,300 บาท ใครจะใส่ใส่ได้เลยนะ ปิดการประมูลค่ะพี่ ใครได้ไปยินดีด้วยค่ะ ปิดการประมูลจ้า เดี๋ยวน้องพิมพ์ปิดให้ก่อนนะ โอ้โห ทำไมรายการแรกโดนเลย รายการแรกโดนเลยค่ะ พี่ธนาโชติ 1,400 บาทค่ะ พี่ยินดีด้วยนะคะ โอ้ยพี่ ไม่รู้จะพูดคำไหนแล้วรายการแรกของน้อง พี่ธนาโชติแคปหน้าจอแล้วก็ดันเลข 9 ให้น้องได้เลยครับ เนี่ยได้รายการแรกด้วยนะ ต้องบอกว่าอันนี้รายการแรกนะพี่นะ แคปหน้าจอแล้วก็ดันเลข 9 ให้น้องได้เลยค่ะ เนื้อเงินไปนะพี่นะ ไม่เป็นไร ใครกำลังทรัพย์ไม่พอเนื้อเงินพี่เก็บเนื้ออื่นได้นะ พี่ธนาโชติจ๋า ID ไลน์ด้านล่างเลยพี่ มา เดี๋ยวเราไปกันต่อ ID ไลน์ด้านล่างเลย เมื่อกี้ทำไมสะดุดกันไหมพี่ สักครู่หนึ่งนะ มา เปิด 150 บาทมาให้น้องได้เลยค่ะ พี่อาร์มก็ได้นะพี่นะ พี่ๆทุกคนเลยเปิดได้เลยค่ะพี่ ทุกรายการน้องขอเริ่มต้นที่ 150 บาท อยากซื้อเท่าไหร่เคาะเท่านั้นกันได้เลยนะคะ พี่มานีบุญส่งนะคะพี่ มารายการนี้นะ จับเวลานะคะพี่หนูจะจับเวลาทั้งหมด 30 วิเท่านั้นนะ แต่รายการเมื่อกี้หนูยื้อไปเพราะว่าเนื้อเงินแตก อุ้ย 30 วิเท่านั้นนะคะ ใครอยากซื้อเท่าไหร่เคาะเท่านั้นได้เลยนะคะ มารายการนี้ค่ะ จับเวลานะพี่นะ รายการนี้ โอ้โห อย่างสวยเลยจ้ะพี่ รายการนี้เป็นเนื้ออะไร ชุบเงินลงยาไล่สีค่ะพี่ ชุบเงินลงยาไล่สี ใครอยากได้ใส่พารามาได้เลยมา ชุบเงินลงยาไล่สี เลขโค้ดตอกเลข37ค่ะพี่37ครับ พี่ตอนนี้นาฬิกาดังอีกแล้วนะ ใครอยากได้ใส่ยังทัน170พี่มานีนับ5 4 3 2 1ค่ะพี่180นะ ใครที่อยู่เหนือคำว่าปิดประมูลรับพระรายการนี้ไปค่ะพี่ พี่กิติยา190นะคะพี่ ปิดการประมูลจ้า ปิดการประมูลครับ หลวงปู่จื่อจ้ะพี่รายการนี้ อุ้ยสวยมาก เรียบร้อยค่ะพี่ พี่กิติยาได้นะ พี่กิติยาแคปหน้าจอดันเลข9ค่ะพี่ เดี๋ยวให้แคปด้านหน้าให้แคปด้านหน้าดีกว่า อ่ะพี่มา แคปหน้าจอดันเลข9เลย ขอบพระคุณค่ะ พี่กิติยาจ๋า ID Line อยู่ด้านล่างหน้าจอเลยจ้ะพี่ นี่โหสวยๆเลยพี่กิติยา รายการนี้สวยมาก ลงยาไล่เฉดสีด้วย ไปกันต่อค่ะพี่ ใครอยากเล่นเปิด150 บาทมาได้เลย ใครอยากได้รายการนี้ค่ะพี่ มา150 บาทมาให้น้องได้เลย หนูจับเวลาแค่30 วินะคะ อันนี้บอกก่อน ใครจะเล่นหนูจับเวลา30 วิ นาฬิกาดังเมื่อไหร่น้องปิดทันทีนะ พี่อยากซื้ออยากเช่าเท่าไหร่ใส่เท่านั้นกันได้เลยนะคะ พี่ๆทั้ง15ท่านจ๋ารายการนี้เป็นหลวงปู่จื่อนะ รายการนี้มา ขออนุญาต จับเวลา30 วิค่ะพี่ นาฬิกาเดินแล้วเรียบร้อยค่ะ รายการนี้มากับ เลี่ยมกรอบโอ้โหพี่เอ้ยรายการนี้ใส่พารามาได้เลยครับ ไหนดูซิ รายการที่2อย่าบอกนะว่าเนื้อเงินนะพี่ เนื้อเงินแตกน้องยื้อนะ เนื้อเงินลงยาแดงจริงๆด้วยเอาพี่เนื้อเงินลงยาแดงหน้าหลังลงยาพญานาค ไม่ได้จริงๆ ใส่พารามาได้เลยค่ะพี่ใครจะซื้อเนื้อเงินรายการนี้ ซับนาคาเนื้อเงินเลขโค้ด8ตัวเดียวนะ ค่ากรอบก็ไม่ได้แล้วพี่ พี่รู้ไหมค่ากรอบเขาเลี่ยมกันใบละเป็นประมาณ700นะใบละ700แล้วพี่ดูตอนนี้พาราอยู่500เป็นไปไม่ได้พี่ขาช่วยหนูเล่นช่วยหนูใส่ได้เลยนะ รายการนี้เป็นเนื้อเงินนะพี่นะ เนื้อเงินหน้ากากทองคำนะคะ เลี่ยมกรอบด้วย ใครก็ได้เมตตาน้องทีพี่เมตตาหนูหน่อย เนื้อเงินแตกไปแล้ว มาตอนนี้พี่กิติยาค่ะพี่ มีใครให้หนูมากกว่าพี่อาร์มไหมพี่กิติยาไม่ทันพี่กิติยา สู้ได้เลยพี่ใส่ได้ใส่เลย รายการนี้เนื้อเงินพี่ธนโชติ900 บาทค่ะพี่ อุ้ยเอาเดี๋ยวน้องให้ชมความสวยเลย ขออนุญาตเลยนะ อุ้ยพี่คะ 1,000 บาท 1,000 บาทจริงๆใช่ไหม หนูให้ดูนะไลฟ์อื่นเขาจบกันเท่าไหร่อ่ะ พี่เอ้ย นี่ไลฟ์อื่นนะคะ จบเท่าไหร่ พี่ดูนะ 3,900 3,900 4,000 รายการเดียวกันเลย ขออนุญาตเลยนะพี่นะใครก็ได้รายการนี้เป็นซับนาคานะคะรุ่นซับนาคาเนื้อเงินนะ เนื้อเงินลงยา ต่อโค้ด8ตัวเดียวหนูขอจับเวลาเพิ่ม30วิค่ะพี่มา 1,100 บาทใครอยากได้ใส่พารามาให้หนูได้เลยพี่ตอนนี้นำที่ 1,100 บาทนะ เวลาจะหมดแล้วนะพี่นะอีกแค่15วิ มาพี่อาร์มจ๋า 1,200 บาทค่ะพี่อาร์ม มีใครให้มากกว่าพี่อาร์มไหมคะ มีใครให้หนูมากกว่านี้ไหม อ่ะเรียบร้อย 1,200 บาทนับ5ค่ะพี่
ไม่ได้ใช้ Wi-Fi หรอก
ใช้ นับ4 ค่ะ
อืม ภาคกระตุก
เหรอ
ใช้เน็ตตัวเอง เดี๋ยว แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ลองรีเน็ตงั้น
ลงไลฟ์เหรอ
เน็ตอะไรนี้
เน็ตกระตุกอ๋อ อ่ะเน็ตกระตุกไหมคะพี่พี่ทุกท่าน ขออนุญาตนะ
ก็น้ำปิดไปก่อน
สักครู่นะคะเน็ตช้าจริงด้วย
น้ำปิดไปก่อนดิ
5ค่ะพี่นับปิดก่อนเลยนะ4 3 2 1ค่ะพี่รายการนี้เนื้อเงินชุบน้ำทองคำนะคะ ใครได้ไปยินดีด้วยค่ะพี่ปิดการประมูลครับ ชัดเจนไม่กระตุกใช่ไหมพี่
แล้วก็เปิดต่อไปเรื่อยๆ
ไม่กระตุกนะถ้าไม่กระตุกน้องจะได้เปิดต่อรายการนี้ ปิดนะคะพี่นะ เรียบร้อยครับพี่อาร์ม 1,200 บาทค่ะพี่แคปหน้าจอแล้วก็ดันเลข9ให้น้องได้เลยสวัสดีพี่สมพรด้วยนะคะ สวัสดีพี่สมพรนะคะพี่นะ อุ้ยสวยมาก เหรียญนี้สวยมากเลยพี่อาร์ม พี่อาร์มคะ ID Line ด้านล่างหน้าจอนะพี่นะ SDR.2 รายการนี้ยินดีด้วยนะคะสวยมาก สวยแบบสวยเลยพี่สวยมากอ่ะ ต่อไปค่ะ รายการต่อไปพี่ใครอยากเล่นเปิดที่150 บาท มาได้เลยนะคะ เปิดที่150 บาทค่ะพี่ กติกาการเล่นของหนูคือจับเวลานะ น้องจะจับเวลาทั้งหมด30 วิเท่านั้นมา150 บาทค่ะพี่ การันตีเนื้อเงินให้2เหรียญนะคะ ตอนนี้ออกไปแล้ว2เหลืออีก2พี่ ใส่มาได้เลยครับ150 บาทขอเปิดแรกให้น้องหน่อยนะคะ ขอเปิดแรกให้น้องหน่อยนะพี่นะ อุ้ยมีกำลังใจหน่อย <laughs> พี่นนท์150ค่ะพี่สวัสดีค่ะสวัสดีพี่นนท์ด้วยนะคะ มาจ้ารายการนี้ อ่ะมา หนูจับเวลา30 วินะพี่ใครจะใส่ชอบรายการไหนสามารถใส่ได้เลยนะคะ เริ่มการประมูลครับ เริ่มการประมูลโอ้โห <laughs> หนูทำอะไรอยู่ตอนนี้คนน้อยด้วย พี่จ๋าเนื้อเงินแตกอีก1เหรียญค่ะพี่ ใส่พารามาได้เลยใส่มาได้เลยค่ะ น้องยื้อเลย300 บาทที่พี่มานีนะคะ300ที่พี่มานีครับ มาใส่ให้หนูได้เลยนะคะเดี๋ยวหนูแกะออกให้ชมนะ ตอนนี้นำที่พี่ธนาโชตินะคะตอนนี้นำที่พี่ธนาโชติ500 บาทสวยมากเลยพี่จ๋า อุ้ยเลขโค้ด11ด้วย รายการนี้จ้ะพี่เลขโค้ด11เดี๋ยวหนูดูใบรายการให้นะว่าเป็นรายการที่6ใช่ไหมรายการที่6จะเป็น เนื้อเงินลงยาฟ้าหน้าหลังหน้ากากทองคำตอก9รอบค่ะพี่ ตอก9รอบเลขโค้ด11มีใครให้หนูมากกว่าพี่ชานนท์วัชนนท์ไหมคะ700บาทนะพี่นะพี่ไปเลี่ยมเองค่ากรอบไม่ได้นะคะฝั่งเพชรแน่นๆเลยพี่ อ๋อมองไม่เห็นเหรียญใช่ไหม ทำไมภาพมันช้าเหรอคะพี่หรือว่า เดี๋ยวนะ แบบนี้ใช่ไหมคะ อ่ะชัดไหมคะพี่พี่จ๋าพี่ๆทุกท่านชัดไหม เดี๋ยวหนูขอปรับมุมกล้องหน่อยนะ ชัดหรือยังคะรายการนี้700บาทที่พี่ชานนท์ค่ะพี่ชานนท์มีใครให้น้องมากกว่า700บาทไหมครับ ซูมพระไม่ตรงใช่ไหม800บาท800บาทค่ะพี่รายการนี้พี่ธนาโชตินะ พี่จ๋า เลขโค้ด11นะพี่นะพี่ดู โอ้สวยมากเลย พี่ธนาโชติเห็นไม่เต็มเหรียญอ๋อประทานโทษด้วยพี่ <laughs> อ่ะชัดแล้วใช่ไหม อันนี้คือชัดแล้วหรือยังคะพี่ เพราะว่าเครื่องแอดมินน้องตอนนี้นะก็ delay เหมือนกัน ตอนนี้เครื่องแอดมินหนูก็ delay เหมือนกันหนูก็งงๆอยู่ว่า900บาทมาพี่ ใครจะเคาะก่อนหนูจะปิดประมูลนะหนูขอย้ำหนึ่งรอบรายการนี้เป็นเนื้อเงิน950บาทที่พี่ชานนท์รายการนี้เนื้อเงินเลขโค้ด11ค่ะพี่ต่อ9รอบ
ไปซูมออกไม่ซูมเข้า อ่ะดูดิ ทำไมจอมันไม่ตรงอะ
ใช่
กดอะไร
โอ้ย น้องก็ สักครู่นะคะพี่จ๋าเดี๋ยวหนูขออนุญาตปรับกล้องสักแป๊บหนึ่ง
หายยัง ไม่หายต้องลงขึ้นใหม่
หรอ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวหนูขอตัวลงขึ้นใหม่ได้ไหมพี่แต่ว่า ตอนนี้ติดประมูลอยู่หนึ่งรายการ
เอานับไปเลย
เดี๋ยวหนูนับปิดรายการนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวขอตัวลงหนึ่งรอบแล้วขึ้นใหม่ โอเคค่ะพี่เดี๋ยวหนูขอตัวลงไลฟ์แล้วเดี๋ยวขึ้นใหม่ให้กล้องน่าจะมีปัญหา มา 1,000 บาทที่พี่กิติยานะนับ5ค่ะพี่ 1,100 บาทที่พี่ชานนท์ค่ะพี่นับ4นับ3ค่ะพี่ นับ2นับ1ค่ะ ถ้าไม่มีใครให้หนูมากกว่า 1,100 บาทขออนุญาตปิดการประมูลนะใครที่อยู่เหนือคำว่าปิดรับพระรายการนี้ไปค่ะพี่ปิดการประมูลจ้า เดี๋ยวขอตัวลงไลฟ์ด้วยนะ จบรายการนี้หนูขอลงไลฟ์หนึ่งรอบกล้องมีปัญหา ปิดไปที่พี่ชานนท์ค่ะพี่ชานนท์แคปหน้าจอเราดันเลข9ให้น้องได้เลยค่ะ แคปหน้าจอแล้วดันเลข9ให้หนูได้เลย
อะไรอะ แตกเหรอ
เออเนื้อเงินแตกเอาแตกเอา อยู่ไหมคะพี่ชานนท์ <coughs> อ๋อพี่ชานนท์ทักมาแล้วนะพี่นะโอเคค่ะพี่เดี๋ยวหนูขอตัวลงไลฟ์หนึ่งรอบเดี๋ยวส่งเลขบัญชีให้นะคะ เดี๋ยวมาพี่เดี๋ยวมาพี่ทุกคนเดี๋ยวหนูรีบมาขึ้นให้